สวัสดีครับ ผมกุ้งนะครับจากบริษัทเดอะตรีทัศน์วันนี้เราจะมาพูดถึงคุณสมบัติของกระเบื้องพอร์ซเลนกับข้อดีข้อเสียว่ามีอะไรกันบ้างนะครับคุณสมบัติของกระเบื้องพอร์ซเลนก็คือตัวกระเบื้องจะมีเนื้อที่ละเอียดมีความหนาแน่น มีส่วนประกอบของดินขาวและแร่ธาตุชนิดต่างๆ ผสมผสานกัน หลังจากนั้นเราจะนำมารีดเป็นแผ่นก่อนที่จะนำไปเผาที่อุณหภูมิ 1,250 องศาหรือมากกว่าทำให้กับตัวกระเบื้องมีการดูดซึมน้ำที่ต่ำมีความแข็งแกร่งทนทานรองรับน้ำหนักได้ดีกว่ากระเบื้องชนิดอื่นๆ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวกระเบื้องชนิดอื่นแล้ว ซึ่งความทนทานจะเรียงลำดับได้ก็คือว่าตัวพอร์ซเลนจะเป็นอันดับ1แกรนิโตอันดับ2เซรามิกอันดับ 3 และก็สามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอก ส่วนข้อดีก็คือตัวกระเบื้องจะมีการยืดหดตัวที่น้อย สามารถปูชิดได้ เมื่อปูเสร็จแล้วจะให้ความเป็นธรรมชาติ ส่วนข้อเสียก็คือค่อนข้างราคาที่จะค่อนข้างจะสูงกว่าตัวเซรามิกแกรนิโตแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าตัวกระเบื้องอาจจะมีการบิดตัวให้เห็นบ้างในกรณีที่เป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆจึงจำเป็นที่จะต้องใช้ช่างผู้ชำนาญงานในการปู ส่วนพื้นที่ในการปูก็สามารถปูได้ทั้งพื้นที่ภายในภายนอกทั้งพื้นทั้งผนัง ถ้าเป็นพื้นที่โถงห้องนั่งเล่นห้องนอน แนะนำเป็นตัวพอร์ซเลนขนาดใหญ่หรือแผ่นใหญ่ๆนะครับสามารถปูได้แล้วก็ถ้าเป็นพวกพื้นที่เล็กๆ พวก terrace พวกระเบียงภายนอก ก็เป็นตัวพอร์ซเลนแผ่นเล็กรวมถึงห้องน้ำถ้าห้องน้ำแนะนำเป็นพวกประมาณโซนแห้งจะดีกว่าครับผมก็จะประมาณนี้ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ